นัสเมียโชครถแห่ถูกแซะเอาเงินผัว ลั่นหาเองทั้งชีวิตไม่ได้นอนกระดิกตีนอยู่บ้าน ทำเอาคุณแม่สุดแซ่บอย่างสาวนัสจุฑารัตน์ภรรยาของนักร้องหนุ่มโชครถแห่ถึงกับออกอาการหน่อยจนต้องโพสต์ระบายลงใน เฟซบุ๊ก เคลียร์กันเลยทีเดียว หลังจากที่มีชาวเน็ตจับตาเมาแรงว่าที่มีเงินศัลยกรรมซื้อบ้านซื้อรถเพราะเอาเงินสามีมาใช้ งานนี้เจ้าตัวเลยฟาดแบบจุกๆว่า ในขณะที่หาเงินเองมาทั้งชีวิต บ้านก็ซื้อเงินสด รถทุกคันก็ซื้อเอง ทำหน้าก็เงินตัวเอง แต่ทำไมทุกคนต้องบอกว่าเอาเงินผัว คือมีทุกอย่างมาก่อนมีผัวค่ะ แล้วตั้งแต่มีผัวก็ช่วยกันทำมาหากิน ไม่ได้นอนกระดิกตีนอยู่บ้าน จัดการหลังบ้านและระบบงานทุกอย่าง บางทีเหนื่อยกว่าร้องเพลงอีกให้ตายเถอะ หน่อยว่ะ งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์และส่งกำลังใจให้กับสาวนัทเป็นจำนวนมากเลยค่ะ